สวัสดีค่ะพี่น้อง วันนี้มาทักทายกันในคลิป EP 2 ค่ะ อัน EP แรก อันสั้นแบบจุดปืดมันยาว ผู้ดี เถื่อนก็เลยตัดคลิปเนาะค่ะเนาะ ตัดต่อคลิปให้มันสั้นลงนะคะ ผู้ดี เถื่อนย้านมันยาวหรือย้านมันโหลซ่า แล้วก็ย้านพี่น้องเซ็งนำ แต่ปานนั้นก็ซัดไปตั้งว่า 10 กว่านาทีแล้วเนาะค่ะเนาะ มาเริ่มต่อ EP 2 ว่าเป็นหยังผู้ดี เถื่อนคือได้ดั้นด้นมาสายนี้เนาะค่ะเนาะ บัดทีนี้มาฟังเลยค่ะ มาฟังต่อเลย เพราะคำเว้าของหมู่ฮักของผู้ดี เถื่อนเป็นคนจุดประกายให้ผู้ดี เถื่อนเนาะค่ะเนาะ วันนี้มาถึงจุดที่ผู้ดี เถื่อนไข้นะคะ ไข้แบบนอนดิ้นได้แต่หน่วยตา บ่มีคน บ่มีหมู่ บ่มีหยัง พอสิต้องไปขอความช่วยเหลือ คือมันนอนซมน่ะพี่น้อง ไข้แบบซมลุกขึ้นมาต้มข้าวกินก็บ่ได้ สิ่งที่ดิ้นได้ตอนนั้น สิ่งที่เคลื่อนไหวได้น่ะ คือหน่วยตาค่ะ หน่วยตากับน้ำตา คิดว่าเจ้าของจะต้องตายแน่ๆล่ะ คิดว่าจั่งใดก็ต้องตายแน่ๆล่ะ คือมันทรมาน มันไข้แล้วยิ่งนอนแล้วมันจม เหมือนขามันซี้ขึ้นฟ้า เหมือนหัวมันดุดลงดิน เหมือนทุกสิ่งทุกอย่างน่ะพี่น้อง เจ็บกระดูกกระเดี้ยว คิดภาวนาเอาเด้พี่น้อง คิดว่า วิญญาณพ่อแม่เอ้ย สิ่งศักดิ์สิทธิ์เอ้ย ซ่อยลูกแหน่ ลูกคือเป็นจั่งซี้ อิหยังประมาณนี้น่ะ คันสิให้ตายก็ตายไปให้แบบทรมานซะ แต่ว่าถามว่าพร้อมสิตายบ่ ผู้ดี เถื่อนเนี่ยผิดหวังในชีวิตมาซ้ำแล้วซ้ำเล่า แม้กระทั่งมือที่คิดสิกรีดแขนข้อมือ แม้กระทั่งคิดสิฆ่าตัวตายนี่ บ่เคยมีในหัวสมองเลยพี่น้อง บ่เคยมีค่ะ ท้อปานใด ทุกข์ปานใด สิเป็นสิตายปานใด ชีวิตล้มแล้วล้มอีก สิ่งที่ผู้ดี เถื่อนบ่เคยมีในหัวสมองคือการฆ่าตัวตายค่ะ ผู้ดี เถื่อนบ่เคยคิดแบบนี้ค่ะพี่น้อง เก้าอี้ <laughs> นั่งดีๆก่อน บัดทีนี้เนาะค่ะเนาะ ไข้นอนดิ้นได้แต่หน่วยตา นอนจนคิดว่าคันสิตายก็ขอให้ตายแบบบ่ต้องเจ็บบ่ต้องปวด คือให้ตายไปเลย อย่าทรมานอิหยังซี้นะพี่น้อง แต่ก็บ่ตายเด้ จนว่ามีโทรศัพท์ของหมู่ หมู่ฮักนี่ล่ะ หมู่ที่ชื่อผู้ดี เถื่อนอยู่อันทะเบียนบ้านกับนางเฒ่าซุมื้อนี่ล่ะค่ะ นางก็เลยโทรมาว่า ฮะ ผู้ดี เถื่อนบ่มีฮอดแฮงสิยื่นมือไปหยิบโทรศัพท์มารับโทรศัพท์หมู่แหมพี่น้อง บ่มีแฮงเลย คือตอนนั้นดิ้นได้แค่หน่วยตากับน้ำตาค่ะ คือมันไหลออกมา คิดว่า เอ้า เจ็บไข้ได้ป่วย เจ็บเป็นเอ็นอุ่น พี่น้องก็อยู่ไกลกัน ตายสิเห็นหน้ากันบ่ คือเป็นแบบนี้ คืออยากมีชีวิตครอบครัวที่สมบูรณ์คือเขาแท้ ถ้าพ่อแม่เจ้าของบ่ตาย เจ้าของก็บ่ต้องมาเคว้ง ก็ต้องมีคำว่ากลับบ้านไปหาพ่อหาแม่จั่งซี้เนาะค่ะเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ย ซ่างมันเถาะ บัดทีนี้ พอแต่ผู้ดี เถื่อนก็เลยหลับไปเลยเลยค่ะ บ่ได้รับโทรศัพท์ หมู่ก็โทรมานั่นล่ะ เสียงโทรศัพท์ก็สั่นซืดซืดจนด้วยความเป็นห่วง บัดทีนี้เงาะห่วงหลาย ดึกดื่นเลยค่ะ เงาะก็โทรมาส่งข้อความมาเด้ ส่งข้อความมาเป็นร้อยๆข้อความพู้นล่ะ แต่ผู้ดี เถื่อนบ่สามารถที่จะกลับไปตอบโต้กับหมู่ได้ คือมันลอยไปหมดน่ะพี่น้อง ทีนี้พอแต่มื้อตอนเช้ามา บ่ตายพี่น้อง รอดตายบัดนี้ ลุกขึ้นมา ไปเอาผ้าขนหนูน่ะพี่น้อง ผ้าเช็ดโตน่ะ ไปซุบน้ำแล้วก็มาห่มเลยเด้พี่น้อง คือมันหนาวจนแบบสิขับรถไปหาหมอก็ไปบ่ได้ มอไซค์ ขับมอไซค์เนาะพี่น้องเนาะ ทั้งไข้ทั้งหยัง ย้านมันไปเกิดอุบัติเหตุอยู่กลางทาง ก็เลยไปหยิบโทรศัพท์ส่งข้อความไปหาหมู่ว่า หมู่มันก็ห่วงเด้ว่า มึงเป็นอะไร มึงอยู่ไหน หยังประมาณนี้น่ะพี่น้อง อุ๊ย เป็นน่ะ อันนี้อันให้สมบทบาทเด้อค่ะ หมู่แบบสิเว้ากันกับหมู่แบบกูมึงซี้เนาะค่ะเนาะ บัดทีนี้ พอตั้งแต่หมู่ได้เว้ากับหมู่ว่า เออ กูไม่สบาย หมู่เชื่อบ่ค่ะพี่น้อง มันขี่รถจากบ้านมันมาเลย มันมาหาเลยพี่น้อง มาหาก็เห็นกันก็จนได้กอดกันไห้พุ้นเด้พี่น้อง มันว่า ทำไมมึงไม่บอกกู หยังประมาณนี้น่ะ ทำไมมึงไม่บอกว่ามึงไม่สบาย แล้วทำไมมึงไม่ไปหากู ไปหากูก็ได้เด้ พี่น้องกูอยู่ที่บ้านก็ถามหามึง แม่น่ะก็ถามหามึง แม่น่ะห่วงมึงจนเด้ อิหยังประมาณนี้น่ะพี่น้อง คือหมู่น่ะเพิ่นดีมาก ครอบครัวเพิ่นดีกับผู้ดีเถื่อนเหมือนลูกคนหนึ่งเลยค่ะ เหมือนลูกสาวคนหนึ่งของเราเลย บัดทีนี้พี่น้องหมู่คนนี้ก็ฮักผู้ดีเถื่อนคือน้องสาว คือพี่สาวล่ะพี่น้อง แต่ก็จั่งว่าล่ะค่ะ คือเฮาก็บ่อยากเป็นส่วนเกินเนาะค่ะเนาะ บัดทีนี้พอแต่หมู่มาหาก็ฮ้องกอดกันไห้เด้พี่น้อง ก็ได้ต้มข้าวต้มน้ำสู่กันกินดูแลกัน หมู่ก็บ่ไปไสเด้ หมู่ก็นอนนำอยู่หั่นล่ะ หมู่ก็นอนจนว่าผู้ดีเถื่อนอาการดีขึ้น ไปหายาหาหยังมากิน ไปหาหมอ ไปหาหมอหาหยังมันก็ว่าเป็นแค่ไข้หวัด ไข้หวัดใหญ่จั่งซี้ก็ให้กลับมาบ้านจั่งซี้เนาะค่ะพี่น้อง บัดทีนี้หมู่ก็เลยจุดประกายขึ้นว่า จอย กูมีคนรู้จักเด้ เขาได้ผัวฝรั่งเนี่ย เขาหาเมียฝรั่งให้ เขาหาเมียไปให้ฝรั่ง มึงอยากไปไหม อิหยังซี้น่ะพี่น้อง จนผู้ดีกันนะ สิไปดีอยู่ติเฮ้ย ไม่แน่นะมึง เผื่ออะไรมันฟลุกมันอะไร เผื่ออะไรดีขึ้น ไม่แน่นะ เผื่อมึงอาจ ชีวิตในเมืองไทยมึงไม่ดีขึ้น มึงอาจจะได้ไปใช้ชีวิตที่ดีขึ้นอยู่ต่างประเทศก็ได้ นี่ล่ะค่ะพี่น้อง ประโยคนี้ล่ะค่ะ ประโยคจากหมู่ฮักของผู้ดีเถื่อนนี่ล่ะ จุดประกายความฝันของผู้ดีเถื่อนเลยค่ะ จุดประกายในการดั้นด้นหาฝรั่งเลยค่ะเนาะ เดี๋ยวผู้ดีเถื่อนก็สิเว้าให้ผู้ดีเถื่อนเนาะค่ะเนาะ เรื่องที่ผู้ดีเถื่อนเว้าน่ะเป็นเรื่องจริงนะคะเด้อ เป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้นกับชีวิตของผู้ดีเถื่อน กว่าจะได้มานั่งเว้าแวะๆ อยู่นี่ มันบ่ได้ง่ายเลยค่ะ ชีวิตสายฝอมันบ่ได้ง่ายเลย ล้มลุกคลุกคลานมาเท่าใด เดี๋ยวสิเว้าให้ฟังเนาะค่ะเนาะ เจอปัญหามาต่างๆ เจอ โอ้ย เจอสารพัดค่ะพี่น้อง เดี๋ยวสิเว้าให้ฟังเนาะค่ะเนาะ แล้วค่ะ พอแต่ได้ฟังหมู่เว้าแล้ว หมู่ก็เลย ผู้ดีเถื่อนก็เลยตัดสินใจตามคำหมู่ หมู่บอกว่าไม่แน่นะ ชีวิตแกอาจจะดีอยู่ต่างประเทศก็ได้ ไม่ลองไม่รู้เด้เว้ย ผู้ดีเถื่อนก็เลยให้หมู่น่ะพามาเด้ค่ะ พามา คนที่เขาได้หาเมียฝรั่งอะล่ะ บัดทีนี้มาพี่น้อง พอแต่มาสิก็มาบอกจุดประสงค์ว่า ผู้ดีเถื่อนเป็นไผมาจากไส ก็เล่าเรื่องราวให้ป้าคนนั้นล่ะค่ะ พอตั้งแต่ป้าคนนั้นเพิ่นก็ซักประวัติซักหยังแล้วเพิ่นก็เลยให้แฟนเพิ่นเนาะค่ะ พ่อใหญ่นั่นเพิ่นก็เป็นคนเยอรมันล่ะค่ะ พ่อใหญ่คนที่ว่าชักนำให้ผู้ดีเถื่อนมาเจอกับพ่อใหญ่นี่ เพิ่นก็ถ่ายรูปถ่ายหยังลงคล้ายๆ พวกหาสไกป์พวกหยังล่ะค่ะ เหมือนบริษัทจัดหาคู่นี่ล่ะ บัดทีนี้ พอได้ผู้ดีเถื่อนก็ตอนนั้นก็ยังบ่ทันได้ชั่งใจเด้พี่น้อง อุ้ย ตัดสินใจบ่ ก็มาซื่อๆ เด้ พอแต่มาลง ถ่ายรูปถ่ายหยังแล้ว ถ่ายรูปถ่ายหยังแล้วก็ เพิ่นก็เลยบอกว่า เดี๋ยวสิเอาไปอยู่ในแฟ้มการจัดหาคู่การหยัง เดี๋ยวถ้ามีคนสนใจ เดี๋ยวสิติดต่อไปเด้อ ผู้ดีเถื่อนก็เลยได้กลับบ้านค่ะ ประมาณ 2 มื้อค่ะ พี่น้อง 2 มื้อผ่านไป เพิ่นโทรศัพท์ไป เพิ่นว่า ไอ้หนู ว่าซั่น มีคนติดต่อมาแล้วนะ มีตั้งห้าหกคน ว่าซั่นว่า เอ้า มีห้าหกคนเขาเข้ามา เขาสนใจเธอน่ะ แต่ป้าน่ะเลือกไว้ให้แล้วแหละ ว่าซั่นว่า เพิ่นก็มีพ่อใหญ่นี่เด้ มีพ่อใหญ่พระเอกของผู้ดีเถื่อนนี่ล่ะค่ะ แล้วก็มีพ่อใหญ่ขับรถ 10 ล้อ แล้วก็มีคนอยู่ประเทศใดอีกดอก หลายคนอยู่ค่ะ เป็นอาชีพพนักงานแหน่ เป็นอาชีพขับรถบรรทุกแหน่ อาชีพชาวไร่ชาวสวนแหน่ แต่เพิ่นน่ะเลือกพ่อใหญ่นี่ แล้วเพิ่นก็บ่บอกเด้ค่ะ ว่าพ่อใหญ่นี่เป็นเจ้าของร้านอาหาร พ่อใหญ่นี่ก็บ่บอกเขาคือกัน มีแต่บอกว่าฉันเฮ็ดงานอยู่ร้านอาหารซื่อๆ บ่ได้บอกว่าเจ้าของเป็นเจ้าของร้าน แล้วก็ในระหว่างที่ผู้ดีเถื่อนนั่นเว้ากับพ่อใหญ่นี่ไปนำเนาะค่ะ ผู้ดีเถื่อนก็แอบสำมะแจะพุ้นเด้ ฉันก็แอบสำมะแจะ นางเอกก็แอบสำมะแจะ ไปเล่นแอปค่ะพี่น้อง ไปเล่นแอปแอปหนึ่ง การจัดหาคู่ การเลือกในแอปนี่ล่ะค่ะ ก็ไปโพสต์ คนก็ปรากฏว่าคนเข้ามาเบิ่งผู้ดีเถื่อนหลายหลายพี่น้อง เข้ามามันเหมือนแอปนี่มันก็สิเป็นการโพสต์เฟซ เหมือนเพจเฟซบุ๊กนี่แหละค่ะ แต่มันบ่แม่นแอปเฟซบุ๊ก มันก็สิคล้ายๆ คนในทั่วโลกเข้ามากันติดต่อกันแหมค่ะ มันสิมีคนเข้ามาเบิ่งผู้ดีเถื่อนนี่เป็น 100 200-300 คนนี่เลยค่ะ มีแต่ชาวต่างชาติ ผู้ดีเถื่อนก็เลยมาคิด เอ้า ผู้ฮ้ายจั่งฉันนี่ ผู้ฮ้าย อันกาดำ ผู้ฮ้ายมันบ่สมหงส์ คือผู้ดีเถื่อนนี่ มีคนมามักปานนั้นติ ป๊าดโธ่ จั่งซี้แหมพี่น้อง ก็เลยเข้าไปเล่นไปคุยเขาได้สัก คุยกันเลยค่ะ คุยแชทหากันพุ้นล่ะ บัดนี้มา ก็ไปเจอคนหนึ่งที่ผู้ดีเถื่อนก็มักเขาอยู่ เขาก็มักผู้ดีเถื่อน แต่ว่า เขาเรียกนี่แหละพี่น้อง คนทางพุ้นล่ะ ทางดูไบ ทางหยังพุ้นล่ะ แต่ว่าเขาเจ้าบัดมีเมียได้สามสี่คนจั่งซี้แหมพี่น้อง บัดนี้เขาก็เลยว่าเขาน่ะมักผู้ดีเถื่อน เขาก็เลยสิส่งเงินส่งทองให้เด้ สิให้ผู้ดีเถื่อนไปแต่งงานกับเขา แต่ว่าก็ต้องไปเป็นเมียคนที่สี่ แต่ว่าเขาก็ต้องขออนุญาตเมียคนที่หนึ่ง สอง สาม เขาเนาะ อันนี้เขาก็เว้าให้ฟังเนาะค่ะ อันนี้คือประสบการณ์ของผู้ดีเถื่อนนะ ผู้ดีเถื่อนก็ตอนนั้นก็คล้อยตามเด้ อุ้ย สิได้ไปแต่งงานกับชาวต่างชาติจั่งซี้จั่งซั้น ก็เว้ากับพ่อใหญ่นี่ควบคู่ แต่ว่าผู้ดีเถื่อนน่ะบ่มักพ่อใหญ่นี่ บ่มักพ่อใหญ่พระเอกของผู้ดีเถื่อน ผู้ดีเถื่อนว่าลาวเก๊ก ลาวขรึม ผู้ดีเถื่อนบ่มักคนบ่เว้า ผู้ดีเถื่อนบ่มักผู้ชายเก๊กนะพี่น้อง ผู้ดีเถื่อนมักผู้ชายที่เว้า เป็นคนใหญ่ที่อบอุ่น แต่พ่อใหญ่ลาวนิ่ง ยามอัน โอ้ย เดี๋ยวสิเว้าสู่ฟัง เล่นแอปหาคู่เข้ามา ผู้ใดก็ว่าสิอยากให้เฮาแต่งงาน อยากสินั่นอันนี้อันนี้ บัดนี้มาเจอจังๆ ค่ะ มีบักห่าหนึ่งนั่น ห่าฝรั่งหนึ่งอะ มันบอกว่า เดี๋ยวฉันจะส่งสมบัติไปให้เธอพุ้นน่ะ พี่น้อง มันว่ามันไปเป็นทหารหัวหน้ารบทหารประเทศใดประเทศใดพุ้นน่ะ ฉันจะส่งเงิน ฉันจะส่งสมบัติให้เธอ ฉันไปออกรบมาพะนะ แต่เธอจะต้องส่งเงินเป็นค่าธรรมเนียมพะนะ ว้าย มันว่าผู้ดีเถื่อนโง่คือใดบุนี่ อย่าเด้อพี่น้อง ผู้ใดกำลังเล่นอยู่ตอนนี้ หรือว่าลูกหลานผู้ใดมีเรื่องมีราวคือผู้ดีเถื่อนนี่ อย่าเด็ดขาด อย่าไปหลวมตัวเชื่อมันเด้อค่ะ อันประเภท ฉันจะส่งสมบัติให้เธอ ฉันไปออกรบ ฉันไปเรือ ฉันไปนู่นนี่นั่น ฉันไปได้สมบัติพัสถาน ฉันได้ของโบราณคดี โบราณวัตถุมาสิ จะส่งมาให้เธอ แต่เธอจะต้องส่งเงินค่าธรรมเนียม อย่าไปเชื่อหัวปอดมันพี่น้อง มันเป็นสไกพวกนี้ อย่าไปเชื่อมัน มันหากิน อย่าไปเชื่อมันเด็ดขาด ถ้าอันเชื่อหมอนี่ แม่นว่าหมออัน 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 ผู้ดีเถื่อนเรียนมา <laughs> เจอมาแล้ว บัดนี้มันสิให้ผู้ดีเถื่อนส่งเงินไปให้ แม่นเป็นบ้าติเนาะ เงินบัก 2-3 หมื่น เอาเงิน 2-3 หมื่นไปหาเลาะเที่ยวสิบ่ดีกว่าติเนาะ เฮ้ย คิดแต่ว่าเฮาสิชั่วแหม ชาวต่างชาติมันก็ฉลาดคือกันเด้อพี่น้อง ผู้ใดว่ามันชั่ว อย่าจะไปฟังมันเด็ดขาด เอา อันนั้นก็ตัดไปเนาะค่ะเนาะ มันเป็นปัญหาจิ๊บๆ ผู้ใดก็คือสิรู้สิเห็นล่ะค่ะ ซุมื้อนี้มันมีการบอกกัน มีการกล่าวเตือนกันเยอะแยะ อันประเภทผู้หญิงไทยโดนหลอกส่งให้โอนเงินโอนหยังเพื่อที่ได้สมบัติเขาเนี่ย อย่าอยากได้ของเขาพี่น้อง เก็บเงิน 3-4 หมื่นไว้เสริมสวยโลดค่ะ ไว้ซื้อเกิบอีอบ เกิบส้นยอง ชุดกระโปรงงามๆ ใส่พุ้น 3-4 หมื่นพุ้น ครึ่งแสนพุ้นนั่นน่ะ เกือบครึ่งแสนพุ้นน่ะ อย่าไปหลวมตัวให้มันเด็ดขาดเนาะค่ะเนาะ เก็บเงินไว้ซื้อของอยากของกินพุ้น ไว้จะเสริมสวย ไว้จะซื้อสิ้นกระโปรงงามๆ เกิบส้นยองแดงๆ สีแดงงามๆ ใส่พุ้นเนาะค่ะเนาะ บัดทีนี้เรื่องนี้ตัดไป <laughs> คันได้เว้านะ โอ้ย คันได้เห็นไหมนะพี่น้อง บัดนี้ เอาเว้าถึงไสแล้วเหรอ ถึงอัน พอแต่อันเพิ่นก็นัดดูโตเด้ค่ะ มันก็สิเป็นจอใหญ่ๆ เขาเรียกว่าสกายเนาะค่ะเนาะ ผู้ดีเถื่อนก็ต้องไปนั่ง แล้วก็ผู้ดีเถื่อนก็บ่รู้ภาษาเลยเด้ค่ะ ภาษาอังกฤษนี่ได้ แต่ว่าพ่อใหญ่ของพระเอกนี่ พระเอกนี่ ลาวบ่เว้าภาษาอังกฤษค่ะ ลาวเป็นคนอิตาลี ลาวก็มาหาอยากหากินอยู่เยอรมัน ลาวสิเว้าแต่ภาษาเยอรมัน ภาษาอิตาลีของเขานั่นล่ะค่ะ ภาษากาตาล็อกกาตาแล็กอิหยังเขานั่นล่ะ บัดนี้ผู้ดีเถื่อนลาวบ่รู้ภาษาอังกฤษเลยเด้ค่ะพี่น้อง ก็สิรู้แหน่น้อยๆ เป็น I เป็นฉัน เป็นเธอจั่งซี้ ลาวสิรู้อยู่ บัดนี้ผู้ดีเถื่อนก็บ่รู้ภาษาเยอรมัน บ่รู้เลยค่ะ ตอนนั้นบ่รู้เลยแหมภาษาเยอรมัน บัดนี้ก็ต้องได้อาศัยสองคนผัวเมียที่เพิ่นหาให้นั่นล่ะค่ะ ก็นั่งเว้ากัน บัดนี้ก็เห็นผู้ชายนี่สามสี่คนที่เข้ามาเบิ่งผู้ดีเถื่อนนี่ มีแต่คนคือๆ เบิดเด้ค่ะ มีแต่บักเสี่ยเข้าในเอาหำออกนอก บู๊นักธุรกิจใหญ่พุ้นล่ะค่ะ แล้วก็สิมีพ่อใหญ่หนึ่งเพิ่นขับรถพ่วง แต่ว่าคุณป้านั่น คนที่หาให้ลาวว่าบ่ให้เอาดอก พวกขับรถพ่วงมันบ่ดี แต่ว่าผู้ดีเถื่อนนี่บ่ได้ว่าเขาบ่ดีเด้ค่ะ ผู้ดีเถื่อนน่ะใจจริงก็อยากได้ผู้บ่าวขับรถพ่วงพุ้นล่ะ มันได้ไปเห็นนั่นเห็นนี่ดีเด้ค่ะเนาะพี่น้องเนาะ ผู้บ่าวขับรถพ่วงไปนั่นไปนี่ โอ้ย ได้ไปเห็นหลายประสบการณ์ชีวิตพุ้นแหล้ว ผู้ดีเถื่อนบ่อยากเป็นจั่งซั้น บ่อยาก ผู้ดีเถื่อนเกลียดการค้าขาย พี่น้องเข้าใจบ่คะ คือผู้ดีเถื่อนเกลียดการค้าขาย บ่มักเลย แล้วยิ่งมาบอกว่าพ่อใหญ่นี่ทำงานอยู่ร้านอาหาร สิเอาผู้ดีเถื่อนมาเฮ็ดงานนำ ผู้ดีเถื่อนก็ อู้ย แฮ่งแต่บ่มัก แต่ว่าก็ต้องมาค่ะ เพราะว่าในหัวสมองเจ้าของคิดไว้แล้วว่าจะต้องมีบ้าน คือทะเยอทะยานนั่นล่ะพี่น้อง บอกง่ายๆซะใฝ่สูงนั่นล่ะ ทะเยอทะยานนั่นล่ะค่ะ ทั้งที่ตอนนั้นบ่รู้เลยว่าชีวิตมาดาม ชีวิตเมียฝรั่งเมืองนอกเป็นแบบใด คิดแต่ว่าขอให้ได้มาจั่งซี้นะพี่น้อง นั่นล่ะ บัดนี้พอแต่เว้ากันแล้ว พ่อใหญ่นี่ลาวก็เว้าอึมครึม บ่ปากบ่เว้าเด้พี่น้อง ลาวสิอึมครึม ลาวสินิ่ง ลาวสิใช้สายตา บัดนี้ผู้ดีเถื่อนบ่มักบุคลิกแบบนี้แหมค่ะ ผู้ดีเถื่อนก็เลย โอ๊ย เหมือนฝืนใจเว้าแล้ว แล้วป้าคนนั้นลาวก็บังคับให้เว้าเด้ ฉันคัดเลือกให้เธอแล้วแหละ เอาคนนี้แหละ ว่าซั่น โอ้ย ก็ต้องได้ไปจำใจฝืนเว้ากับลาวอยู่ประมาณ 2 เดือน 3 เดือนค่ะ เข้าเดือนที่ 3 ลาวส่งตั๋วเครื่องบินมาเลย ป๊าดโธ่ บ่ธรรมดาเด้ค่ะ พ่อใหญ่นี่ ลาวส่งตั๋วเครื่องบินมาเลยค่ะ ลาวว่าลาวสิไปเยี่ยมไปหา บัดนี้พอจะไป 61 เออ 60 นั่นล่ะค่ะ ปี 60 นั่นล่ะ 61 เออ ปี 61 เมษา วันที่ 9 เมษา ลาวก็เลยซื้อตั๋วเครื่องบิน ลาวก็ไปกับหมู่ลาวล่ะค่ะ แล้วก็ผู้ดีเถื่อนก็ได้ไปเจอกับหมู่พวกที่ไปหา ที่มาเป็นเมียฝรั่งรุ่นเดียวกัน ในกลุ่มในแก๊งนี่ประมาณสองสามคนนี่ล่ะค่ะ แต่ว่าตอนนี้ก็แยกย้ายไปไผไปมันแล้วล่ะ มันมีเรื่องราวหลายค่ะ มันบอกบ่ถืกพี่น้อง สิว่าเว้าพื้นหมู่บ่ มันก็บ่แม่น แต่ว่าเว้าประสบการณ์เนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวสิเว้าสู่ฟังว่าเป็นหยังหมู่คือได้เลิกคบกัน คือได้แตกแยกกันเนาะค่ะเนาะ บัดทีนี้พอจะถึงกำหนดมาแล้ว พ่อใหญ่นี่ลาวก็ไปวัน ลาวบินไปหาวันที่ 9 เมษา ลาวถิ่มงานอยู่ร้านไปเลยเด้ค่ะ เพราะว่าช่วงเดือนเมษา ช่วงซัมเมอร์ ช่วงซัมเมอร์นี่ ลูกค้าสิหลายคักเลยค่ะ อยู่ร้านนี่พี่น้อง ลูกค้าเขาเจ้ามาจากต่างประเทศ มาจากสวิส มาจาก ฝรั่งเศสนะคะเนาะ ผู้ดีเถื่อนอยู่รอยต่อระหว่างฝรั่งเศสกับสวิสเนาะค่ะเนาะ มันสิเป็นภาคใต้ของตอนใต้ของเยอรมัน มันก็สิเป็นรอยต่อประเทศสวิสกับประเทศฝรั่งเศส ขับรถไปประเทศละ 30-40 นาทีค่ะ ระหว่างหม่องที่ผู้ดีเถื่อนอยู่ บัดนี้ช่วงซัมเมอร์ ต่างประเทศเพิ่นก็สิเข้ามาเที่ยวแหมค่ะ จั่งประเทศสวิสเพิ่นก็สิเข้ามาเที่ยวมาหยัง โอ้ย ลูกค้าหลายคักพี่น้อง พ่อใหญ่ลาวถิ่มงานไปเลยค่ะ ลาวก็ให้ลูกน้องอยู่ร้านเบิ่ง ลาวก็ถิ่มเพื่อ พระเอกทิ้งงาน ทิ้งร้าน ทิ้งธุรกิจไปเพื่อที่จะไปเจอนางเอกคนนะ <laughs> เอา สิเป็นจั่งใดเดี๋ยวสิเว้าให้ฟังอีกเนาะค่ะเนาะ EP ที่ 3 เนาะค่ะเนาะ พอแต่พระเอกไปแล้วเป็นจั่งใด คุณป้าคนนั้นก็เหมารถเหมาหยังไปเลยเด้อค่ะ เหมารถจากบ้านเฮาพุ้นล่ะ มารับลาวอยู่ พ่อใหญ่อยู่สนามบิน เรื่องราวเป็นจั่งใดเดี๋ยวสิเว้าสู่ฟังเด้อค่ะเด้อ ตอนที่พระเอกกับนางเอกได้เห็นหน้ากันครั้งแรก อุ๊ย <laughs> สำหรับ EP นี้ส่ำนี้ก่อนนะคะเนาะ ขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามาเบิ่ง ขอบคุณทุกคนที่มานั่งเบิ่งปากแปะๆ ดังแม่ๆ คิ้วบ่เกิ่ง เว้าแวะๆๆๆ อยู่บ่เซาสบบ่เซาปาก จักเว้าบ่แล้วมาแหลมแซมแซบไปทั่วทีปเอาโลดนะคะเนาะ ดูแลรักษาสุขภาพเจ้าของเด้อค่ะเด้อ ดูแลรักษาสุขภาพเจ้าของ เอ้า สายนี่แหมพี่น้อง ว้ายตายแล้ว คลิปไม่สวย ขอโทษเด้อค่ะเด้อ พุ้นน่ะ มาแหลมซ้ำแซบอีกแล้ว ดูแลรักษาสุขภาพเจ้าของเด้อค่ะเด้อ รักษาระยะห่าง ไปไสก็ใส่แมสใส่หยังเด้อค่ะเด้อ เดี๋ยวรอฟัง EP ที่ 3 ค่ะ เรื่องราวสิเป็นจั่งใด